ไฟอันปังแมนที่ใครซื้อมาให้นะ
แม่แม่
อ๋อ
อยากได้
อ๋อแต่อยากได้ พิต้าแม่ซื้ออะไรมาให้
ว้า
ว้
ว
จะเล่นอันนั้นจ้าจ้าจะเล่นอันนั้น
าว อ๋อมันคืออะไรตาแกะหรือยังลูก
โอ้โหมันคืออะไรอะลูก
ได้ ได้ชอบอ่ะ
โอ้โหแล้วชอบเหรอลูก
อ๋อถ้าชอบเลยเหรอ สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้
พิต้าอะไร
ว้าววันนี้พี่ต้าจะมา
ว้า ว
รีวิวอันนั้นครับ
เออมาช่วยกันแกะไหม
โอเคดีดี
อืม
ดี
ว้าวคืออะไรนะ มีอะไรบ้างนะ
มันเป็นแบบนั้นเลย เย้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 
เอ๊ะแล้วเราต่อยังไงนะ
ทำไงอ่ะ
อืม มาเราช่วยกันต่อ
อันนั้นอะไรอ่ะ
มา
ที่ต่ออะไรอ่ะ
ที่ต่อเป็นอุโมงค์นะลูกตรงนี้เขาไว้ต่ออุโมงค์ตรงนี้นะ เป็นอุโมงค์ปึ๊บตรงนี้ มีอุโมงค์ด้วย
มีที่กดด้วย
อืมมีที่กดด้วยมันต้องใส่ถ่านหรือเปล่าเนี่ย อืมต้องใส่ถ่านเขาใส่มาให้หรือยังอุ้ยเขามีถ่านให้ด้วยนี่นา เราปิดก่อนเดี๋ยวเราปิดก่อนเดี๋ยวเราต่อรางก่อนลูก
บอกว่าอยู่
มันคืออะไรคะอันนั้น
มีประตู
ประตูไว้ทำอะไร
ไว้ ให้รถไฟ ให้รถไฟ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 
อื ม
ให้เขาออกเหรอคะ
ใช่
ใช่ครับเหรอ อันนี้อันปังแมนเราก็แปะไว้ตรงนี้เนาะลูก อืม
ได้ไม่ต่อ
อ่ามาตาช่วยป้าต่อยังไงนะ ต่อได้ไหมต่อได้ไหม สีเขามีสีอะไรบ้างเนี่ยรางรถไฟพี่ตา สีอะไรบ้างคะ ว้าว มีสีอะไรสี แดงใช่ไหมเล็ก มีสีกรีน
ว้าวโหมันจะเป็นรูปร่างแล้วพี่ต้าโอ้โหมันัมีอุโมงค์ด้วยนะ
นี่นะคร บ
แล้วมีอะไรอีกโอ้มีประตูออกด้วยนะ
ว้าวว้าว เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันแล้ว
อ้าวแล้วรถไฟอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราทำประตูตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
ต้าต้องพูดค่ะสิลูก
มาอ่ะป๊าป๊าทำเสร็จแล้ว
นี่นะคะก็เป็นรถไฟอันปังแมนที่ใครซื้อมาให้นะ
แม่แม่
อ๋อ
อยากได้
อ๋อแต่อยากได้
นี่เขาก็จะมีรถวิ่งว้าว
เฮ้ยมันกระดุกกระดิกได้ด้วยด่ะ
เร็วๆให้รถไฟเขาวิ่งไป วางไว้ในรางวางไว้ในรางเออ เออดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งไป โอ้โห
อ๋อต้าชอบไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมต้าทำอย่างนั้นน่ะ อ๋ออ๋อวิ่ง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 อ๋อ วิ่งกับรถไฟเหรอ
จะเจ็บลง ไม่จะเจ็บลง
เอ้ยต้าจะล้มเลยเหรอ อ่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะพี่ต้าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เย้
รางตกราง <laughs> อาต้าทำอันปังแมนตกรางแล้ว <laughs> อ้าวอุ้ย ใครทำอุโมงค์ปล่อยรถเขาวิ่งไป งั้นหรือเราจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้
มันวางไว้ตรงนี้
อ่าตรงนั้นก็ได้อ่าตรงนี้ก็ได้โอเค โอ้โหซิ่งเลยเหรอโอ้โหซิ่งเลยอ้าวตกราง
ไว้จนตัวได้เลย
โอ้ชนต้าเลยเหรอลูก อ่ะให้เขาอยู่ในรางสิครับ อ้าวเขาชนอุโมงค์พังเลย
จะปล่อยรถนะ
โอ้มันจะไปทางไหนนะ
ไปทางนี้ไปดูไปนะไปหายายหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ไปหายายหนึ่ง
กดแล้วมันเป็นยังไงนะคะต้า
มันหมุนได้ค่ะ
อ๋อหมุนได้ค่ะ
จิต จิต
แล้วกดอีกสีดึงเป็นยังไงนะคะ
มันกระดุกกระดิกก็ได้ค่ะแต่ รถมาได้ค่ะ
อ๋อ โอ้โห หนูน้อยรีวิวเก่งจังเลยนะคะโอ้ยแล้วเขาจะเข้าประประตูไปไหนแล้วคะน่ะ
ไปหายายหนึ่ง
อ๋อแล้วเข้าอะไรเนี่ยสีเหลืองๆเข้าอะไร
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
นี่นะคะก็เป็นรางรถไฟแล้วก็มีอันปังแมนอยู่นะคะ มีนี่เขาก็จะวิ่งมาเปิดประตูได้ด้วยทางนี้นะคะ แล้วก็ลอดอุโมงค์อุโมงค์ก็ขยับไปที่ต่างๆได้นะคะแล้วก็จะขึ้นสะพานแล้ว อ้าววันนี้พิตต้าก็จะไปเล่นรถไฟอันปังแมนก่อนนะ
อะไรนะลูกรถไฟอังปังแม น bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บายบา
บายบายติด
ยตามให้พิซซ่าด้วยครับบายบาย